สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวานิสาสิทธิพงศ์ชื่อเล่นชื่อซาซ่า อายุ สิบเอ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งโรงเรียนปัญญาวิทย์ค่ะ วันนี้หนูจะออกมาพูดถึงความสามารถของหนูค่ะ ความจุดเด่นและความสามารถแรกของหนูคือ การรายงานหน้าชั้นเรียนค่ะ หนูสามารถใช้ในการออกมารายงานหน้าชั้นเรียนเวลามีงานกลุ่มหรืองานเดี่ยวค่ะ สอง การตัดสินใจ หนูใช้จุดเด่นนี้ในการตัดสินใจงานที่จะทำว่าควรทำรายงานแบบไหนอย่างไรให้ถูกต้องเมื่อมีงานกลุ่มค่ะ สาม ความสามารถในการพูด หนูสามารถใช้ความสามารถนี้ในการออกไปพูดเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการพูดรายงาน พูดเล่าเรื่อง หรือแม้กระทั่งการแข่งขันพูดสุนทรพจน์ค่ะ สี่ การเขียน หนูสามารถใช้ความถนัด หนูขออภัยค่ะ หนูสามารถใช้ความถนัดนี้ในการเขียนเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเขียนรายงาน เขียนคัดลายมือ เขียนการบ้าน หรือแม้กระทั่งการเขียนกระดานซึ่งต้องเขียนให้สวยค่ะ ห้า การใช้สายตามองผู้อื่น หนูสามารถใช้ในการออกไปทำกิจกรรมต่างๆ หน้าชั้นเรียน และการทำกิจกรรมต่างๆ นอกเสาธงค่ะ หก การคิด หนูสามารถใช้ความถนัดนี้ในการคิดเรื่องต่างๆ ที่จะเขียน หรือเรื่องต่างๆที่ทำรายงานค่ะ เจ็ด การร้องเพลง หนูสามารถนำความถนัดนี้ไปใช้ในการ รายงานวิชาภาษาไทยค่ะ เพราะรายงานวิชาภาษาไทยในบางครั้งอาจมีการร้องเพลงประกอบไปด้วยค่ะ แปด การเต้น หนูสามารถนำความถนัดนี้ไปใช้คิดท่าเต้น หรือ cover ท่าเต้นในการเต้นวันปีใหม่ของโรงเรียน ซึ่งจะจัดเป็นประจำทุกปีค่ะ เก้า การทำอาหาร หนูสามารถนำความสามารถนี้ไปทำอาหารอยู่ที่กินที่ ขออภัยค่ะ หนูสามารถนำความถนัดนี้ไปทำอาหารรับประทานที่บ้านเองได้ โดยไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่หรือคุณยายทำให้ทานค่ะ เพราะเมื่อเวลาคุณยายไม่อยู่บ้าน หนูจะได้ทำเองโดยไม่ต้องออกไปซื้อค่ะ สิบ การแสดงละคร หนูสามารถใช้ความสามารถพิเศษนี้ในการสอบวิชาภาษาไทยและดนตรีนาฏศิลป์ในการใช้แสดงละคร หรือละครสุภาษิตต่างๆค่ะ สิบ สิบเอ็ด การเต้นบัลเล่ต์ หนูสามารถใช้ความเต้นบัลเล่ต์นี้ไปทำไป เรียนในวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ซึ่งในดนตรีซึ่งในวิชาดนตรีนาฏศิลป์นี้มักจะต้องมีมือตัวที่อ่อน ซึ่งในการเต้นบัลเล่ต์นั้น มันหมายถึงการอ่อนตัวอยู่แล้วค่ะ สิบสอง การสอบหรือเรียนวิชาสังคม หนูสามารถใช้วิชาสังหนูสามารถใช้ความรู้นี้ไปสอบหรือเรียนวิชาต่างๆได้แม้กระทั่งวิชาสังคมหรือวิชาภาษาไทยค่ะ หรือเพื่อนๆก็สามารถนำ หรือเพื่อนๆก็สามารถมาถามหนูได้ว่าการบ้านหรืองานโรงเรียนวิชาสังคมทำอย่างไร เพราะหนูก็เคยสอบวิชาสังคมได้ที่สองระดับประเทศมาแล้วค่ะ สิบสาม การแสดงสไลด์โชว์ หนูสามารถนำการแสดงสไลด์โชว์นี้ไปบอกเพื่อนๆว่าเวลาเราแสดงต้องทำท่าทางอย่างไรบ้าง และเพื่อให้คนดูสนใจเราควรมีวิธีมัดใจเขาอย่างไรค่ะ สิบสี่ การทำผมและการแต่งหน้า หนูสามารถนำการทำผมและการแต่งหน้านี้ไปแต่งให้เพื่อนๆ เวลามีงานโรงเรียน งานเต้น หรือแม้กระทั่งงานร้องเพลงต่างๆค่ะ สิบหก การเล่นกีฬา หนูสามารถนำการเล่นกีฬานี้ไปใช้สอบในการเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ และ สิบเจ็ด การกล้าแสดงออก หนูสามารถนำความกล้าแสดงออกนี้ไปใช้ในการเป็นหัวหน้ากลุ่ม หรือแม้กระทั่งหัวหน้าโครงงาน และอาจมีหัวเป็นหัวหน้าชั้นในบางครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ